อาจจะมีการไล่จับลงมาถึงอาจารย์มหาลัยและอื่นๆหลังปีหลังการเลือกตั้งไปแล้วถ้าหากเขาจัดการไม่ได้ซึ่งผมคิดว่าเขาจัดการไม่ได้นะลาออกหรือเลือกตั้งใหม่เขาค่อยเลือกตรงนั้นประมาณนั้นนะพม่าโมเดลแต่ว่าอาจจะเบากว่าเช่นพอฆ่าไปเสร็จแล้วก็โอเคนะอยู่สงบสงบเลือกตั้งใหม่อะไรเงี้ยเพื่อลบอนาคตมันค่อนข้างมืดอะถ้าหากชนชั้นนำเครือข่ายชนชั้นนำไม่ไม่ส่งสัญญาณมาว่าคุณพร้อมจะปรับตัวคือตอนนี้ผมรู้สึกว่าความหวังผมคือนองเลือดน้อยอะไอ้ไม่นองเลือดเนี่ยผมผมรู้สึกมันมันไม่เห็นสุดแล้วชนชั้นนำก็เห็นละว่า ไม่สามารถจะปกครองได้บนซากปรักหักพังของสังคม ผมคิดว่าหลังเลือกตั้งไปแล้วคือช่วงนี้ก็คงจะเคลื่อนไหวแต่ว่าเขาก็หมายถึงการเมืองบนท้องถนนก็คงจะเรียนรู้ที่จะกลับก่อนแล้วก็ไป เช่น ทะลุก๊าซก็ไปก็เป็นเรื่องทะลุแก๊สนี่โดนไป เจ็ดแปดร้อย คนโดนคดีโอเคหลังจากเลือกตั้งไปปลายปีถ้าหากเขาปรับตัวไม่ได้และเขาเจอสถานการณ์ผมคิดว่าหนทางสุดท้ายก็คือความรุนแรง และความรุนแรงครั้งนี้อาจจะหนักกว่าปีห้าสาม ห้าสามตายประมาณเซวาร้อยคนครั้งนี้นี่อาจจะหนักหน่วงอาจจะไล่ลงมาถึงอาจจะมีการไล่จับลงมาถึงอาจารย์มหาลัยและอื่นๆหลังปีหลังการเลือกตั้งไปแล้ว ถ้าหากเขาจัดการไม่ได้ซึ่งผมคิดว่าเขาจัดการไม่ได้นะแต่เมื่อจัดการไม่ได้คุณจะเลือกอะไรเลือกตั้งใหม่ไหมหรือใช้ความรุนแรง ผมเดาว่าเขาจะเลือกใช้ความรุนแรงก่อนและถ้าใช้ความรุนแรงแล้วไม่ได้ผลเขาเขาเขาเลือกลาออกหรือเลือกตั้งใหม่เขาค่อยเลือกตรงนั้นประมาณนั้นนะพม่าโมเดลแต่ว่าอาจจะเบากว่าเช่นพอฆ่าไปเสร็จแล้วก็โอเคนะอยู่สงบสงบเลือกตั้งใหม่อะไรเงี้ยเพื่อลบชาวบ้านก็คงไม่ยอมพี่น้องที่เสียชีวิตคงไม่ยอมก็คงสู้กันอีกนานอนาคตมันค่อนข้างมืดอะถ้าหากชนชั้นนำเครือข่ายชนชั้นนำไม่ไม่ส่งสัญญาณมาว่า คุณพร้อมจะปรับตัว ผมเหลือความหวังอยู่ที่ว่าการเคลื่อนไหวของเด็กของพี่น้องประชาชนของชนชั้นกลางเนี่ยไม่บ้าเลือดคือคนไทยนี่ไม่ใช่คนกล้าสักเท่าไหร่นะแต่เป็นคนบ้าเลือดเราอย่าบ้าเลือด เราเสียบ้างเราก็ถอยแล้วก็ตั้งแล้วก็สู้ไปเรื่อยๆหวังว่าการต่อสู้ที่อาจจะหลังจากปลายปีหน้าเรื่อยไปต่อสู้สักเดือนสองเดือนเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้ชนชั้นนำเครือข่ายชนชั้นกลางจำนวนมากที่แวดล้อมกันอยู่จำนวนหนึ่งถอยออกมาเมื่อนั้นนะมันก็จะมีทางออกที่ที่นองเลือดน้อยที่สุดคือตอนนี้ผมรู้สึกว่า ความหวังผมคือนองเลือดน้อยไอ้ไม่นองเลือดเนี่ยผมผมรู้สึกมันมันไม่เห็น แต่ว่านองเลือดให้น้อยสุดแล้วชนชั้นนำก็เห็นละว่า ไม่สามารถจะปกครองได้บนซากปรักหักพังของสังคมคุณก็ต้องถอยฟังดูแล้วก็เศร้า